สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับก็มาเจอกันในบทที่ 309 ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนของเราก็มาที่ ศาลาวายุเรียบร้อย แล้วก็กำลัง จะคุยกันนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละครเนื้อเรื่องระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 309 ภพที่ 5 เย่ปิงหลิงเดินตรงไปหาโจหยวนท่ามกลางสายตาที่จับตามองนับพัน แม้ว่านางจะไม่พอใจที่โจหยวนได้รับการแต่งตั้งโดยท่านหญิงจี้จิง แต่นางก็รู้ว่าเขาถูกส่งมาโดยท่านหญิงจี้จิง ซึ่งหมายความว่าพวกเขานั้นอาจถือได้ว่าเป็นฝ่ายเดียวกัน นี่อาจเป็นสาเหตุหลักที่เฉินเป่ยเฟิงจะไม่สนใจคุยกับโจหยวน แม้ว่าเฉินเป่ยเฟิงจะเพิกเฉยต่อเขา แต่นางไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ แม้ว่านางจะไม่ได้มีทัศนคติที่ดีต่อโจหยวนเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่ใดๆเช่นเดียวกัน นางไม่อยากเห็นรองหัวหน้าศาลาคนใหม่ถูกปฏิบัติอย่างเย็นชาในวันแรก ข้าคือเย่ปิงหลิง ยินดีต้อนรับสู่ศาลาวายุ เย่ปิงหลิงกล่าวอย่างเฉยเมย นางเหลือบมองโจหยวนและพยักหน้าให้ยี่ซิวซุย ยี่ซิวซุยตอบกลับด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเช่นเดียวกัน โจหยวนหัวเราะ ข้าเคยได้ยินชื่อเสียงอันโด่งดังของรองหัวหน้าศาลาเย่จากท่านหญิงจี้จิงมาแล้ว เมื่อเย่ปิงหลิงได้ยินคำพูดของเขา ความเย็นชาบนใบหน้าอันงดงามของนางก็ละลายไปเล็กน้อย ท่านหญิงจี้จิงยุ่งมาก นางยังจำข้าได้เหรอ โจหยวนพยักหน้าอย่างจริงจัง รอยยิ้มแห่งความยินดีอย่างหาได้ยากยิ่งปรากฏบนใบหน้าของเย่ปิงหลิง ความรู้สึกอบอุ่นเพิ่มขึ้นในดวงตา นางนั้นก็ได้มองไปยังโจหยวน นี่เป็นครั้งแรกของเจ้าที่มายังศาลาวายุ ดังนั้นเจ้าคงไม่คุ้นเคยที่นี่นัก ข้าจะพาเจ้าเดินชมรอบๆ นั่นคงดีเลยทีเดียว คงต้องรบกวนรองหัวหน้าเย่แล้ว โจหยวนรีบตอบ เย่ปิงหลิงส่ายหัว เจ้าเพิ่งได้รับตำแหน่งรองหัวหน้าศาลามา ข้าจะพาเจ้าไปที่อาคารกิจการทั่วไป เพื่อรับป้ายแสดงตัวตนและเงินเดือนของเจ้าก่อน โจหยวนไม่สามารถปฏิเสธได้ เย่ปิงหลิงเป็นคนแรกที่หันหลังแล้วจากไป โดยมีโจหยวนและยี่ซิวซุยเดินตามหลังไปอย่างรวดเร็ว สมาชิกคนอื่นๆของศาลาวายุต่างประหลาดใจ เมื่อเห็นทั้งสามคนเดินผ่านจัตุรัสอย่างพร้อมกัน ท้ายที่สุดแล้ว ใครเล่าจะไม่รู้เกี่ยวกับบุคลิกอันเย็นชาของเย่ปิงหลิง แต่เมื่อนางพูดคุยกับโจหยวน นางยังยิ้มอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้คนบางคนที่ชื่นชมเย่ปิงหลิงรู้สึกขุ่นเคืองใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าตอนนี้โจหยวนจะเป็นรองหัวหน้าศาลา แต่เขาก็ยังไม่ทัดเทียมกับเย่ปิงหลิง พวกดีแต่ใช้รูปลักษณ์ภายนอกนั่นละ พวกเขาอดไม่ได้ที่จะวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงก่อนจะแยกย้ายกันออกไป ขณะเดียวกันข่าวเรื่องรองหัวหน้าศาลาคนใหม่ก็ได้แพร่กระจายไปด้วยเช่นกัน โจหยวนและยี่ซิวซุยเดินไปรอบๆศาลาวายุ ภายใต้การแนะนำของเย่ปิงหลิง เย่ปิงหลิงไม่ได้พูดอะไรมากมายนัก แต่โชคดีที่ยี่ซิวซุยมาด้วย การสนทนาระหว่างสองสาวก็ทำให้บรรยากาศระหว่างการเดินนั้นดูอึดอัดน้อยลงมาก น้ำแข็งที่เกาะอยู่บนใบหน้าเย่ปิงหลิงก็เริ่มละลายลงไปมากเช่นเดียวกัน โจหยวนเพียงแค่เดินตามพวกเขาไปไม่ได้พูดแทรกใดๆ มองไปรอบๆเป็นครั้งคราว และดูเหมือนเขาจะสนใจทิวทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์ของศาลาวายุ เย่ปิงหลิงดูเหมือนสัมผัสได้ถึงความเฉยเมยของโจหยวนและถามว่า โจหยวน สภาวะขุมพลังจิตของเจ้า น่าจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช่หรือไม่ โจหยวนเคลื่อนไหวในก่อนหน้านี้นั้น นางได้สังเกตเห็นว่าสภาวะขุมพลังจิตของโจหยวนมีสีเทา และแตกต่างจากทั่วไป แต่เย่ปิงหลิงไม่ได้ตกตะลึง เพราะแม้ว่าสภาวะขุมพลังจิตรูปแบบต่างๆจะหาได้ยากในสวรรค์หุนหยวน แต่นางก็เคยเห็นมันมาก่อน โจหยวนพยักหน้าพร้อมรอยยิ้ม ดูเหมือนว่ามันจะเป็นรูปแบบสภาวะขุมพลังจิต7ภพใช่หรือไม่ นี่ก็น่าประทับใจมากแล้ว มันทรงพลังกว่าสภาวะขุมพลังจิต8ภพทั่วไปซิอีก หากเป็นสภาวะขุมพลังจิต5ภพหรือ6ภพก็คงไม่ได้พิเศษมากนัก แต่สภาวะขุมพลังจิตแบบ7ภพนั้นก็ดีไม่แพ้กัน ในส่วนรูปแบบต่างๆของสภาวะขุมพลังจิต8ภพและสภาวะขุมพลังจิต9ภพ เย่ปิงหลิงไม่เคยคิดว่าพวกมันจะเกี่ยวข้องกับโจหยวนได้ พวกมันหาได้ยากอย่างเหลือเชื่อแม้ในสวรรค์หุนหยวน โจหยวนเพียงแค่ยิ้ม ไม่ได้อธิบายว่านี่คือรูปแบบสภาวะขุมพลังจิต9ภพ ท้ายที่สุดแล้ว เขาไม่ชอบที่จะเปิดเผยรากฐานของตนเอง แม่นางเย่ มีสภาวะขุมพลังจิต9ภพงั้นเหรอ โจหยวนถาม เนื่องจากเย่ปิงหลิงได้ยี่ซิวซุยคุยกันอย่างมีความสุข เย่ซิวซุยได้แอบกระซิบบอกเขาว่า ให้ถามเพื่อเพิ่มความสนิทสนม ทั้งข้าและเฉินเป่ยเฟิง ต่างมีสภาวะขุมพลังจิต9ภพ แต่สามารถมองได้ว่าเป็นเพียงระดับร่างเท่านั้น เย่ปิงหลิงพยักหน้า9ภพระดับล่างเหรอ โจหยวนตกตะลึง มีความแตกต่างกันในสภาวะขุมพลังจิตด้วยเหรอ เขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อน เย่ปิงหลิงเหลือบมองเขาด้วยความประหลาดใจ การแบ่งขอบเขตของสภาวะขุมพลังจิต9ภพนั้น แบ่งเป็นระดับสูง ระดับกลาง และระดับล่าง ข้าสามารถมีสภาวะขุมพลังจิต9ภพได้ แต่มันก็เป็นแค่เพียงความบังเอิญเท่านั้น ดังนั้นสภาวะขุมพลังจิต9ภพของข้าจึงถือได้ว่าอยู่ระดับล่างเท่านั้น พวกมันไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับระดับกลางและระดับสูง โจหยวนยิ้มขมขื่นในใจ สวรรค์หุนหยวนช่างน่าอิจฉาจริงๆ แม้แต่สภาวะขุมพลังจิต9ภพก็ยังได้รับการจัดอันดับอย่างละเอียด แต่ในสวรรค์ชางส่วน ตราบใดที่เปิดสภาวะขุมพลังจิต9ภพได้ ก็จะถูกมองว่าเป็นผู้พรสวรรค์เหนือผู้คนแล้ว ใครจะไปสนใจว่าเป็นระดับสูงหรือระดับล่างกันเล่า แน่นอนว่ายิ่งระดับสภาวะขุมพลังจิตสูงขึ้นเท่าใด ศักยภาพก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น แต่เมื่อถึงเวลาในอนาคต หากผู้ที่มีพลังสภาวะขุมพลังจิตระดับต่ำกว่า มีความอดทนในการฝึกฝน พวกเขาก็อาจจะไม่อ่อนแอ เก้าภพที่อยู่ล่างสุด ก็ยังคงเป็นเก้าภพสภาวะขุมพลังจิต และแข็งแกร่งกว่าสภาวะขุมพลังจิต8ภพของข้ามาก พี่สาวเย่กำลังพยายามหัวเราะเยาะข้าในทางอ้อมอยู่หรือไง ยี่สิวซุยยิ้มจางๆ เย่ปิงหลิงพูดด้วยความเขินอาย ข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เห็นได้ชัดว่าแม้เย่ปิงหลิงจะมีบุคลิกที่เย็นชาและห่างเหิน แต่นางก็ไม่ได้มีไหวพริบดีเท่ากับยี่ซิวซุย อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้ก็สมเหตุสมผลเช่นกัน ไม่เช่นนั้นแล้ว ยี่ซิวซุยจะสามารถจัดการบริหารตระกูลยี่ทั้งหมดได้อย่างไร ขณะพวกเขากำลังพูดคุยกัน ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนกระจก ก็ปรากฏขึ้นในดวงตาพวกเขา ตรงกลางทะเลสาบนั้นมีศาลาสีน้ำเงินตั้งอยู่ ผู้คนจำนวนมากผ่านไปมาที่ศาลาแห่งนี้ มันช่างดูมีชีวิตชีวาเป็นพิเศษ นี่คืออาคารกิจการทั่วไปของศาลาวายุ เป็นที่ที่เจ้าจะได้รับเงิน และสามารถรับงานตามที่รับมอบหมายทุกเดือนได้ เย่ปิงหลิงพาทั้งสองข้ามสะพานหินของทะเลสาบ เข้าไปในอาคาร และโต๊ะต้อนรับ ด้านหลังมีชายชาราที่หลับไม่สนิทอยู่ ผู้เฒ่าหวาง นี่คือรองหัวหน้าศาลาคนใหม่ เข้ามารับเหรียญประจำตัวและเงินเดือน นางกล่าวอย่างนอบน้อม ชายชาราที่รู้จักกันในชื่อผู้เฒ่าหวางขยี้ตา เขามองดูโจหยวนอย่างใกล้ชิดและยิ้ม มีคนบอกเขาได้รับการแต่งตั้งโดยท่านหญิงจี้จิงเป็นการส่วนตัว เขาสะบัดเสื้อคลุมของเขาออกก็ได้มีสิ่งของหลายชิ้นปรากฏ เย่ปิงหลิงหยิบเหรียญทองคำหนึ่งเหรียญ ซึ่งแต่ละเหรียญจะมีการแกะสลักตัวอักษรว่าวายุ มันเรียบง่ายและมีลวดลายโบราณที่ด้านข้าง นี่คือเหรียญตราของรองหัวหน้าศาลาของเจ้า มีกำแพงพายุกั้นอยู่ด้านนอกเกาะ เจ้าไม่จำเป็นต้องให้ผู้อาวุโสยี่หยานคอยเปิดให้เจ้าในอนาคต ด้วยเหรียญตานี้ เจ้าสามารถเข้าและออกเกาะได้อย่างปลอดภัย นางส่งเหรียญตาให้โจหยวน โจหยวนรีบรับเหรียญ ซึ่งมันสั่นระริกไปด้วยคลื่นพลัง และนี่ก็คือเงินของเจ้าสำหรับเดือนนี้ รองหัวหน้าศาลาจะได้รับยาแห่งสวรรค์ขั้นสูงทั้งหมด 250 เม็ด ยาแห่งสวรรค์ขั้นสูง 250 เม็ด โจหยวนอุทาน ดวงตาของเขาเปล่งประกายไปด้วยความยินดี เขาไม่คาดคิดว่ารองหัวหน้าศาลาวายุจะได้รับการปฏิบัติอย่างดีเช่นนี้ สามารถได้รับยาแห่งสวรรค์ขั้นสูงได้มากขนาดนี้ใน1 เดือน นี่มันเกินกว่ารางวัลของตระกูลยี่ที่ได้มา เย่ปิงหลิงส่ายหัวไม่เห็นท่าทางดีใจของโจหยวน นางเดินผ่านกองวัตถุที่เหมือนเหรียญอีกกองหนึ่ง และกล่าวว่า แม้ว่ายาแห่งสวรรค์จะมีประโยชน์ แต่เด็กหนุ่มผู้มากพรสวรรค์ในอาณาจักรเทียนหยวนไม่ได้เข้าร่วมศาลาทั้งสี่เพียงเพื่อรับยาแห่งสวรรค์เหล่านี้ พวกเขานั้นมาเพื่อสิ่งนี้ต่างหาก นางยกมืออันงดงามของนางขึ้น เผยเห็นเหรียญวายุที่ดูเหมือนทำจากผลึกโปร่งใส เมื่อมองดูวัตถุเล็กๆที่น่ารักในมือของนางใกล้ๆ แม้แต่ตัวนางเองที่เย็นชาและห่างเหินอยู่เสมอ ก็ยังยิ้มออกมา นี่มันคืออะไร โจหยวนรู้สึกอยากรู้มาก อะไรที่น่าดึงดูดใจไปกว่ายาแห่งสวรรค์ เย่ปิงหลิงดีดนิ้ว ส่งเหรียญผลึก เสียงวายุแหลมคม วาดเส้นโค้งสว่างไสวในอากาศไปถึงมือของโจหยวน นี่คือเหรียญต้นกำเนิด ซึ่งเป็นสมบัติเฉพาะสาราทั้งสี่ของอาณาจักรเทียนหยวนเท่านั้น เหรียญแวววาวพุ่งในอากาศตกลงบนมือโจหยวน เขามองเหรียญด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความอยากรู้ เหรียญนี้ดูเหมือนทำมาจากผลึกโปร่งใส และมีการออกแบบเป็นเอกลักษณ์พร้อมรูปดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงระยิบระยับด้านบน ถูกแกะสลักไว้บนหน้าเหรียญ เหรียญต้นกำเนิด โจหยวนจับเหรียญในมือแต่ไม่สามารถตรวจจับพลังหยวนได้ เขาถามด้วยความสงสัย มันมีไว้ทำอะไร ตามคำพูดของเย่ปิงหลิง นี่คือวัตถุที่ดึงดูดอัจฉริยะสภาวะขุมพลังจิตจำนวนมากของอาณาจักรเทียนหยวนให้มาอยู่สาราทั้งสี่ เย่ปิงหลิงเหลือบมองโจหยวนอย่างประหลาดใจ ยังมีคนไม่รู้เรื่องนี้ในอาณาจักรเทียนหยวนจริงๆเหรอเนี่ย ข้างๆโจหยวน ยี่สิวซุยอธิบายอย่างนุ่มนวล ตรงกลางของสาราทั้งสี่มีเกาะรอยฟ้าที่มันพิเศษมาก บนเกาะมีหอคอยที่เรียกว่าหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ ซึ่งสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิช้างหยวน หอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ โจหยวนพึมพำ ในหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ มีทั้งหมดสี่เขต เขตวายุ เขตพฤกษา เขตเพลิง และเขตคีรี ยี่สิวซุยหัวเราะเบาๆ ใช่แล้ว สาราทั้งสี่หลังนี้ถูกสร้างขึ้นตามเขตเหล่านี้แหละ หอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ จะสามารถช่วยในการฝึกได้เหรอ โจหยวนถาม เมื่อถึงจุดนี้ เย่ปิงหลิงจึงเอ่ยขึ้น มันไม่ใช่ช่วยในการฝึกแบบธรรมดา ข้าจะพูดอย่างไรดีนะ นางครุ่นคิดสักครู่ก่อนจะพูดต่อ เป้าหมายสูงสุดของเราหลังจากเข้าสู่หอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ คือการได้รับอักขระหยวน อักขระหยวนเหรอ โจหยวนขมวดคิ้ว เขานั้นไม่เข้าใจจริงๆ มันคืออักขระหยวนนิรันดร์คำพูดสุดท้ายของเย่ปิงหลิงทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก เขาร้องออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ อักขระหยวนนิรันดร์เป็นไปได้ยังไง แน่นอนว่าเขารู้ว่าอักขระหยวนนั้นสามารถจารึกลงบนร่างเพื่อเพิ่มพลังได้ แต่อักขระหยวนเหล่านั้นก็อยู่แค่เพียงชั่วคราว และจะจางหายไปในไม่ช้าหลังจะเปิดใช้งาน แม้ว่าอักขระหยวนระดับสูงสุดที่เก่าแก่บางอันจะคงอยู่ได้ชั่วนิรันดร์ก็จริง แต่มีเพียงอักขระระดับสูงสุดในโลกนี้เท่านั้นที่จะสามารถไปถึงระดับดังกล่าวได้ แต่จากสิ่งที่เย่ปิงหลิงพูดเอาไว้ ทุกคนที่เข้าสู่หอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ จะมีโอกาสได้รับอักขระหยวนนิรันดร์นี่เป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลสิ้นดี โดยเฉพาะกับคนอย่างโจหยวน ซึ่งเชี่ยวชาญในด้านอักขระหยวนเป็นอย่างดีแล้ว ข้าก็ไม่รู้ว่ามันทำงานอย่างไร แต่หอคอยสี่วิญญาณนั้นถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิชางหยวน มีอักขระหยวนโบราณ4อันอยู่ภายในหอคอยต้นกำเนิด4วิญญาณ อักขระวิญญาณวายุของเขตวายุ อักขระวิญญาณพฤกษาของเขตพฤกษา อักขระวิญญาณเพลิงของเขตเพลิง และอักขระวิญญาณคีรีของเขตคีรี ยกตัวอย่าง พายุแห่งวิญญาณจะทำลายท้องฟ้าตลอดทั้งปี ภายในพายุแห่งวิญญาณ ร่างกายและวิญญาณของบุคคลจะรู้สึกว่าราวกับถูกมีดนับพันเล่มเชือดเฉือน แต่ถ้าบุคคลสามารถทนต่อการทรมานได้ รอยเล็กๆจากพายุแห่งวิญญาณจะถูกทิ้งไว้ในร่างกายของบุคคลคนนั้น และมันจะเริ่มสะสมรอยเหล่านี้อย่างช้าๆ ส่งผลให้อักขระวิญญาณแห่งวายุเสร็จสมบูรณ์ในที่สุด แล้วอักขระวิญญาณวายุทรงพลังหรือเปล่า โจหยวนถาม เย่ปิงหลิงกล่าว อักขระวิญญาณวายุสามารถเพิ่มความเร็วของบุคคลได้เมื่อเปิดใช้งาน อักขระวิญญาณแห่งพฤกษาสามารถเร่งความสามารถในการฟื้นตัวของบุคคลนั้นได้ อักขระวิญญาณแห่งเพลิงมอบพลังระเบิดให้กับพลังหยวน และอักขระวิญญาณแห่งคีรีจะเพิ่มความทนทานของบุคคลนั้นได้เป็นอย่างมาก แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อักขระทั้งสี่นี้จะสามารถเพิ่มพลังหยวนได้อีกด้วย นางยื่นมือขวาออกไป มือขาวราวกับหิมะ สวยงามจนใครๆก็อดไม่ได้ที่จะไม่แตะต้อง แต่โจหยวนแสดงท่าทีที่เหมาะสม เขามุ่งมั่นอันแข็งแกร่งที่จะเอาชีวิตรอดทำให้เขาละสายตาออก เขาจะไม่จ้องมองนางนานเกินไป แม้ว่าเขาจะชื่นชมความงามของมือนางก็ตาม เขานั้นต้องท่องอยู่ในใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า เย่ปิงหลิงค่อนข้างพอใจกับการแสดงออกของเขา เป็นไปได้ว่ามีผู้ชายหลายคนที่หูแดงเมื่อเห็นมือของนาง คนพวกนี้คงมีแต่ความคิดสกปรกในหัวเท่านั้น พลังหยวนได้รวมตัวกันที่ปลายนิ้ว จุดแสงสีฟ้ารวมตัวกันที่หลังมือ ในที่สุดมันก็รวมกันเป็นอักขระหยวนสีฟ้าลึกลับที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ปืดอักขระสั่นไหว ในขณะที่พลังหยวนของเย่ปิงหลิงพุ่งเข้าไปข้างหน้า ในขณะนั้นโจหยวนรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ากระแสพลังหยวนได้รับการเพิ่มขึ้นมาหนึ่งระดับ อักขระวิญญาณวายุของข้าสมบูรณ์เพียงครึ่งเดียวเท่านั้น แต่หากเราใช้ดาวหยวนวัดพลัง ก็จะได้ดาวหยวนเพิ่มขึ้นมาประมาณ1 ล้านดวง เย่ปิงหลิงกล่าว แม้ว่ารากฐานพลังหยวนของนางจะอยู่ที่ระดับประมาณ10 ล้านดวงแล้ว เพิ่ม1 ล้านดวงก็ยังถือว่ามากอยู่ดี โจหยวนหายใจเข้าอย่างหนัก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ อักขระหยวนที่ไม่สมบูรณ์สามารถให้ดาวหยวนได้เป็นล้าน เป็นล้านเลยเหรอเพ่ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ก็คงเท่ากับ2 ล้านหรือมากกว่านั้น นี่มันอะไรกันเนี่ย รากฐานพลังหยวนปัจจุบันของโจหยวนมีดาวหยวนเพียง8 ล้านดวงเท่านั้น กล่าวอีกนัยหนึ่งอักขระวิญญาณวายุจะเพิ่มพลังให้เขา1 ใน 4ของพลังทั้งหมด ตอนนี้เขาจึงเข้าใจในที่สุดแล้ว เหตุใดเย่ปิงหลิงจึงกล่าวว่าอัจฉริยะจำนวนมากในอาณาจักรเทียนหยวน จึงไม่คลั่งไคล้ยาแห่งสวรรค์เท่าใดนัก ด้วยอักขระหยวนมหัศจรรย์นี้ จะทำให้ได้มีข้อได้เปรียบในการต่อสู้ในระดับเดียวกันอย่างไม่ต้องสงสัย การที่โจหยวนมีท่าทีจกใจก็ทำให้เย่ปิงหลิงยิ้มออกมาอย่างหาได้ยาก นางได้กล่าวว่า หอต้นกำเนิดสี่วิญญาณนั้นมีความพิเศษเฉพาะตัวแม้แต่ในสวรรค์หุนหยวน หากไม่ใช่เพราะความเชี่ยวชาญของจักรพรรดิชางหยวนในด้านอักขระหยวน การสร้างสถานที่ที่มหัศจรรย์เช่นนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ยากมาก โจหยวนถอนหายใจ เขาช่างน่าทึ่งจริงๆ เขาหยุดคิดสักครู่ก่อนจะถามขึ้นมาในทันที แล้วเราสามารถรับอักขระหยวนมากกว่าหนึ่งอันได้ไหม เย่ปิงหลิงพยักหน้า แน่นอนว่าทำได้ แต่ตามกฎแล้ว จะยังสามารถไปยังเขตอื่นๆได้ หลังจากที่สามารถสร้างอักขระวิญญาณของศาลาตนเองเสร็จแล้วเท่านั้น นั่นหมายความว่าคนคนหนึ่งจะสามารถรวบรวมอักขระทั้งสี่ได้เหรอ นั่นจะเพิ่มพลังหยวนได้มากขนาดไหนกัน โจหยวนอดไม่ได้ที่จะถามออกไป อักขระละ2 ล้านอักขระ นั่นเท่ากับว่าไม่เป็น8 ล้านอักขระเลยหรือไง แม้แต่เย่ปิงหลิงก็อดหัวเราะกับคำพูดของเขาไม่ได้ ขณะที่นางส่ายหัว โอ้ เจ้าเด็กน้อย คิดในแง่ดีเกินไปแล้ว คำพูดเหล่านี้ถูกพูดโดยผู้อาวุโสหว่าง ผู้ที่ง่วงนอนอยู่ เจ้าคิดว่าการสร้างอักขระวิญญาณวายุให้สำเร็จนั้นง่ายหรือไร เจ้าควรถามว่าเย่ปิงหลิงใช้เวลานานแค่ไหน ในการสร้างอักขระครึ่งหนึ่งให้สำเร็จ เย่ปิงหลิงเม้มริมฝีปากและกล่าวว่า1 ปีครึ่ง ที่สำคัญกว่านั้น ทุกคนมีระยะเวลาจำกัดในหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ ซึ่งสูงสุดคือ3 ปี เมื่อถึงขีดจำกัดนี้แล้ว เจ้าไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณอีกต่อไป ในศาลาทั้ง4ปัจจุบันมีเพียงหัวหน้าศาลา3คนเท่านั้น ที่ประสบความสำเร็จในการสร้างอักขระวิญญาณ ของศาลาวายุเราก็ค่อนข้างอ่อนแอเมื่อเปรียบเทียบกัน มีเพียงเฉินเป่ยเฟิงและข้าเท่านั้น ที่ไปถึงระดับครึ่งอักขระ โจหยวนตกตะลึง เพราะยังไม่เข้าใจ ทำไมถึงมีข้อจำกัดล่ะ ผู้เฒ่าหวางอธิบายช้าๆ เมื่อเจ้าเข้าไปในหอคอย มันจะกัดกินพลังงานและพลังจิตวิญญาณบางส่วนในร่างของเจ้า การทำเช่นนี้เท่านั้นจะทำให้มันสามารถมอบเครื่องหมายแก่เจ้า เพื่อสร้างอักขระวิญญาณอย่างไม่มีที่สิ้นสุดได้ จากการทดสอบที่อนุญาตให้พวกเจ้าเข้าไป3 ปี ก็ถือได้ว่าเป็นขีดจำกัดแล้ว หากเกินขีดจำกัดนี้ พลังชีวิตและพลังจิตวิญญาณของบุคคลนั้นก็จะเสียหายอย่างถาวร ไม่มีของฟรีในโลกนี้ คนเราจะต้องจ่ายเพื่อให้ได้สิ่งใดมาเป็นธรรมดา จากนั้นโจหยวนจึงเข้าใจ ดังนั้นจึงต้องมอบพลังชีวิตและพลังจิตวิญญาณของตนให้กับหอคอยต้นกำเนิดทั้งสี่ หากเป็นเช่นนี้ เขาก็พอเข้าใจได้บ้าง แต่ต้องมีรายละเอียดและความซับซ้อนมากมายเบื้องหลังในการทำงานของหอคอยอย่างแน่นอน เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะบรรลุผลงานชิ้นเอกของอาจารย์ชางหยวนได้อย่างถ่องแท้ ดูเหมือนว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะสร้างอักขระหยวนโบราณทั้งสี่ภายใน3 ปี ไม่น่าแปลกใจที่เย่ปิงหลิงจะหัวเราะ นางคงคิดว่าเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีเกินไป แม้แต่อักขระที่สมบูรณ์เพียงตัวเดียว ก็สามารถนำมาซึ่งผลประโยชน์มหาศาลได้ แล้วความปรารถนาลุกโชนในดวงตาโจหยวน เขาโยนเหรียญที่ดูเหมือนผลึกในมือของเขาเบาๆ เหรียญต้นกำเนิดเหล่านี้จำเป็นสำหรับการเข้าสู่หอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณใช่หรือไม่ เย่ปิงหลิงพยักหน้า หลังจากเข้าไปในหอคอยแล้ว เราจะต้องเผาเหรียญต้นกำเนิดเพื่อเรียกเครื่องหมายหยวน ยิ่งเจ้าเผาเหรียญมากเท่าไหร่ ก็จะเรียกเครื่องหมายหยวนได้มากขึ้นเท่านั้น หากไม่มีเหรียญก็ไม่มีใครสามารถสะสมอักขระหยวนได้ สมาชิกธรรมดาจะได้รับเหรียญต้นกำเนิด 20 เหรียญต่อเดือน ในฐานะรองหัวหน้าศาลา เจ้าจะสามารถได้รับเหรียญต้นกำเนิดได้ 80 เหรียญทุกเดือน หากเจ้าต้องการเพิ่ม เจ้าจะต้องแลกเปลี่ยนกับสมาชิกศาลาคนอื่นๆ หรือไม่ก็ทำภารกิจให้สำเร็จ โจหยวนถอนหายใจยาวขณะที่เขามองดูเหรียญที่แวววาวในมือ ในที่สุดก็เข้าใจแล้วว่าทำไมวัตถุชิ้นนี้ ถึงทำให้เย่ปิงหลิงผู้เย็นชายิ้มออกมาได้ หลังจากเย่ปิงหลิงอธิบายจบ โจหยวนก็สนใจหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงตั้งเป้าหมายให้กับตนเอง เขาจะต้องสร้างอัคราวิญญาณวายุ แม้ว่าตอนนี้โจหยวนจะสนใจหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณมาก แต่เขาก็ไม่ได้รีบจนเกินไป เขาเพิ่งเข้าร่วมศาลาวายุ และยังมีเวลาว่างอีกมากในอนาคต จากนั้นเย่ปิงหลิงก็พาโจหยวนไปที่พักของเขา ในฐานะรองหัวหน้าศาลา เขาได้รับเป็นบ้านหลังเล็กๆหลายชั้นที่สวยงามเป็นของตนเอง บ้านหลังเล็กนั้นตั้งอยู่ครึ่งทางขึ้นของภูเขา มันรายล้อมไปด้วยหมอกทำให้บรรยากาศที่ผ่อนคลาย ยี่สิวซุยเป็นสมาชิกของศาลาวายุธรรมดา แต่นางได้รับการปฏิบัติพิเศษ เพราะว่านางเป็นผู้หญิง นางได้รับกระท่อมเล็กๆที่สวยงาม ซึ่งหันหน้าไปทางทะเล เป็นสถานที่ที่เงียบสงบและเรียบง่าย หลังจากจัดการเรื่องต่างๆเรียบร้อย เย่ปิงหลิงก็กล่าวคำอำลาและจากไป ก่อนที่นางจะจากไป นางได้เตรียมการที่จะพาพวกเขาไปเยี่ยมชมหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณในวันรุ่งขึ้น หลังจากส่งทั้งสองแล้ว โจหยวนก็ทานอาหารมื้อเล็กๆก่อนจะนั่งลงบนเตียง เพื่อเริ่มต้นการฝึกประจำวัน เหลือเวลาเพียงอีก2 เดือนเท่านั้น ก่อนที่หัวหน้าศาลาจะถูกคัดเลือก ภายใน2 เดือนนี้ โจหยวนจำเป็นจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง ด้วยการสะบัดเพียงครั้งเดียว ยาแห่งสวรรค์ขั้นสูง2 เม็ดก็ปรากฏขึ้น ในฐานะรองหัวหน้าศาลาวายุ เขาจึงมียาแห่งสวรรค์อย่างต่อเนื่อง ไม่จำเป็นต้องประหยัดเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป ขณะที่โจหยวนเข้าสู่สภาวะการฝึก ยาแห่งสวรรค์2 เม็ดในมือของเขาก็เริ่มเรืองแสง จุดแสงจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาไหลเข้าสู่ร่างของโจหยวน กำแพงระหว่างภพที่4และภพที่5ในที่กักเก็บพลังของเขาเริ่มบางลงอย่างช้าๆ หลังจากผ่านไป4ชั่วยาม โจหยวนลืมตาขึ้นอีกครั้ง ยาแห่งสวรรค์ในมือกลายเป็นผง ในที่สุดก็เริ่มแสดงสัญญาณของการเชื่อมต่อกันแล้ว ดวงตาโจหยวนเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น เขาพยายามทำลายกำแพงกั้นนี้เป็นเวลานาน และได้กินยาแห่งสวรรค์ไปหลายเม็ด เป็นเรื่องที่ดี ในที่สุดก็รู้ว่ามันใกล้จะทะลวงได้แล้ว และเมื่อเขาทำลายกำแพงกั้นได้ ภพที่5จะประสานเข้ากับอีก4ภพ ทำให้รากฐานพลังหยวนของเขาได้รับการส่งเสริมเป็นอย่างมาก โจหยวนสูดลมหายใจเข้าลึก ไม่ยอมแพ้ต่อโอกาสอันหาได้ยากนี้ ด้วยการโบกแขนเสื้อ ยาแห่งสวรรค์จำนวนหนึ่งปรากฏขึ้น ลอยวนอยู่รอบตัวเขา เขานั้นหลับตาลงอีกครั้งขณะที่ยาแห่งสวรรค์จำนวนหนึ่งโคจรอยู่รอบตัวเริ่มเรืองแสงไหลเข้าสู่ผ่านทางรูจมูก พลังหยวนแผ่กระจายออกจากร่างมันได้เริ่มปั่นป่วนอย่างรุนแรงเมื่อเวลาผ่านไปยาแห่งสวรรค์เรืองแสงระยิบระยับค่อยๆหลีลงทีละเม็ดก่อนจะกลายเป็นฝุ่นผงในที่สุดเมื่อยาแห่งสวรรค์เม็ดสุดท้ายสลายไปเส้นแบ่งระหว่างภพที่4และภพที่5ในที่กักเก็บพลังของเขาก็แตกสลายพลังหยวนไร้ขอบเขตพุ่งไปข้างหน้าเหมือนน้ำท่วมในภพที่4ไหลเข้าไปสู่ภพที่5ก่อนที่มันจะรวมเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วส่งผลให้รากฐานพลังหยวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแสงสีฟ้าอมทองแผ่กระจายออกจากร่างโจหยวนเสียงคำรามของมังกรดังก้องกังวานมังกรสีฟ้าดูเหมือนจะขดตัวอยู่รอบร่างของเขาขณะที่มันหายใจเอาพลังหยวนเข้าไป ฉากนี้ดำเนินไปเป็นเวลาหนึ่งก้านธูปก่อนจะค่อยๆจางหายดวงตาโจหยวนเปิดขึ้นอีกครั้งความสุขไม่อาจปกปิดได้ผุดขึ้นมาจากดวงตามุมปากของเขายกขึ้นเขารู้สึกถึงพลังหยวนในที่กักเก็บพลังของเขา รากฐานพลังหยวนของข้า ทะลุ11ล้านดวงแล้วก่อนทำลายกำแพงรากฐานพลังหยวนโจหยวนอยู่ประมาณ8ล้านดวงหลังจากดูดซับภพที่5แล้วเขาได้รับดาวหยวนเพิ่มประมาณ3ล้านดวงหากเย่ปิงหลิงรู้เรื่องนี้นางคงตกตะลึงจนอ้าปากค้างเลยทีเดียวโดยปกติแล้วแม้แต่สภาวะขุมพลังจิต9ภพระดับล่างก็ยังได้รับดาวหยวน1ล้านดวงเมื่อสามารถทำลายกำแพงระหว่างภพได้ในทางตรงกันข้ามโจหยวนกลับได้รับดาวหยวนเป็น3เท่าที่สำคัญกว่านั้นโจหยวนยังอยู่สภาวะขุมพลังจิตขั้นกลางเมื่อเข้าสู่สภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงตัวระดับภพที่สูงขึ้นจะช่วยเพิ่มพลังหยวนให้มากยิ่งขึ้นไปอีก ด้วยอัตรานี้รากฐานพลังหยวนของข้าน่าจะสูงถึง30ล้านเมื่อสามารถทำลายกำแพงกั้นในภพที่9และไปถึงสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงแม้แต่โจหยวนเองก็ยังอดไม่ได้ตกตะลึงกับความคิดดังกล่าว รากฐานพลังหยวนจำนวน30ล้านดวงนี่มันบ้าขนาดไหนกันแม้จะไม่ได้ใช้ศาสตร์หยวนใดๆพลังหยวนจำนวนมหาศาลนี้ก็จะสามารถทำให้ยอดฝีมือขั้นสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงบางคนพ่ายแพ้ได้เลยในขณะนี้โจหยวนก็รู้สึกถึงประโยชน์ในที่กักเก็บพลังไร้สีของเขา ข้าสงสัยว่ารากฐานพลังหยวนต้นกำเนิดของใครจะยิ่งใหญ่กว่ากันเมื่อเทียบกับที่กักเก็บพลัง10ภพในตำนานของโยเว้ยโจหยวนอยากรู้มากเลยทีเดียวแต่แล้วเขาก็ละทิ้งความคิดไร้ประโยชน์เหล่านี้ไป แม้ว่า11ล้านดวงจะถือว่าไม่อ่อนแอแต่ก็ไม่น่าจะเทียบได้กับคนอย่างเฉินเป่ยเฟิงและเย่ปิงหลิงโจหยวนมีสีหน้าครุ่นคิดแม้ว่าเขายังไม่เห็นเฉินเป่ยเฟิงหรือเย่ปิงหลิงลงมือแต่จากการสื่อสารกันสั้นๆกับเย่ปิงหลิงเขาสามารถสัมผัสได้ว่ารากฐานพลังของนางน่าจะทะลุ11ล้านดวงไปแล้วยอดฝีมือสภาวะขุมพลังจิตขั้นสูงที่มีสภาวะขุมพลังจิต9ภพไม่ควรถูกประเมินต่ำเกินไปแม้จะเป็นระดับล่างก็ตามแม้ว่าการฝึกฝนขั้นสูงของเขาจะทำให้ช่องว่างสั้นลงแต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขาก้าวข้ามไปได้นี่ยังไม่เพียงพอที่จะรับประกันการคัดเลือกหัวหน้าสาราในอีก2เดือนข้างหน้า พรุ่งนี้ข้าก็จะต้องไปหอคอยกำเนิดสี่วิญญาณ ความคาดหวังเกิดขึ้นในใจของโจหยวน เขารู้สึกว่าหอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง เช้าตรู่ในวันถัดมา โจหยวนผลักประตูออกไปเห็นร่างสามร่างยืนอยู่บนหน้าผาที่มีหมอกปกคลุมสองคนแรกก็คือเย่ปิงหลิงและยี่ซิวซุย เขาแปลกใจเล็กน้อยเมื่อเห็นร่างที่สามนั่นก็คือหลิวจือซวน ยี่ซิวซุยยิ้มอธิบายเมื่อเห็นโจหยวนปรากฏตัวขึ้น หลิวจือซวนเป็นผู้มาใหม่ของสาราวายุเช่นกัน ดังนั้นเขาจะไปกับเราในวันนี้ โจหยวนพยักหน้าและยิ้มให้กับหลิวจือซวน แม้ว่าเขาและชิวหลิงจะเป็นศิษย์ตระกูลในมณฑลเสี่ยวซวน แต่โจหยวนกลับมีความประทับใจในตัวเขาแตกต่างไปจากชิวหลิงอย่างสิ้นเชิง ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะกลายเป็นรองหัวหน้าสาราวายุภายในไม่กี่วัน นับตั้งแต่ที่เราพบกัน ถ้าข้ารู้ข้าคงพยายามประจบประแจงเจ้ามากกว่านี้ ในขณะที่เรายังอยู่ในเมืองเสวียนโจ หลิวจือซวนคำนับพร้อมรอยยิ้มบนใบหน้าหล่อเหลา โจหยวนยิ้มยังช่วยไม่ได้เมื่อได้ยินคำล้อเลียนนี้ เย่ปิงหลิงไม่ได้พูดอะไรตั้งแต่แรก แม้ว่าจะมีร่องรอยของความอยากรู้ในดวงตาที่เย็นชาของนาง ขณะที่นางมองไปที่โจหยวน นางสัมผัสได้ถึงความอันตรายเล็กน้อยจากเขาในตอนนี้ พลังหยวนในร่างของนางสั่นไหวโดยสัญชาตญาณ เราต้องรู้ไว้ว่าโจหยวนไม่สามารถทำให้พลังหยวนของนางมีท่าทีเช่นไหนได้เมื่อวันก่อน สายตาโจหยวนเปลี่ยนไป เพราะเขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆในตัวเย่ปิงหลิง เขาตระหนักได้ในทันทีนั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ระงับพลังหยวนในร่างของเขาอย่างเต็มที่ เนื่องจากการก้าวหน้าในการฝึกล่าสุด มันทำให้นางสามารถตรวจจับบางสิ่งได้ เมื่อเป็นเช่นนั้น เขาจึงตั้งสติอย่างรวดเร็ว ดวงดาวที่พรางพรายนับไม่ถ้วนในที่กักเก็บพลังของเขา มันค่อยๆเงียบสงบลง รัศมีจางๆที่รั่วไหลออกมาก็หายไปในทันที ดวงตาเย่ปิงหลิงเปล่งประกายเล็กน้อย ก่อนที่นางจะเหลือบมองโจหยวนอย่างมีความหมาย ในที่สุดนางก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้น และพูดเรื่องอื่น ไปกันเถอะ ข้าจะพาพวกเจ้าไปที่หอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ นางลอยขึ้นไปในอากาศในขณะที่เสียงของนางดังขึ้น โจหยวน ยี่ซิวซุย หลิวจือซัวรีบติดตามไป กลุ่มคนสี่คนกลายเป็นเงาเรืองแสงเมื่อพวกเขาออกจากเกาะวายุ พายุชั้นแล้วชั้นเล่า ผ่านไปขณะมุ่งหน้าไปในทิศทางตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาเห็นร่างนับไปถ้วนตลอดทาง ซึ่งเห็นได้ชัดว่ากำลังมุ่งหน้าไปยังจุดหมายเดียวกัน เมื่อเวลาผ่านไปครึ่งก้านธูปก็มีเกาะเล็กๆปรากฏขึ้นในสายตาพวกเขา มีผู้คนจำนวนนับไปถ้วนแห่มาจากทุกทิศทางขึ้นเกาะทีละคน เห็นได้ชัดว่าเป็นสถานที่ที่ยอดนิยมมาก ขณะพวกเขาเข้าไปใกล้ โจหยวนสามารถมองเห็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันได้ลอยอยู่เหนือเกาะลอยฟ้าในที่สุด โครงสร้างนี้มีสี่มุม โดยแต่ละมุมมีหอคอยสูงตระหง่านอยู่ บันไดหินทอดยาวออกไปจากหอคอยทำให้มาบรรจบกันอยู่ตรงกลาง ซึ่งสามารถมองเห็นลานกว้างขนาดใหญ่ เย่ปิงหลิงชี้ไปที่โครงสร้างที่แปลกประหลาดขณะที่นางหันไปมองสามคนด้วยรอยยิ้ม ยินดีต้อนรับ สู่หอคอยต้นกำเนิดสี่วิญญาณ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 209 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห มันก็ยังมีอะไรให้น่าติดตามอีกต่อไปนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งยิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ